เขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 25 เป็นผู้อ่านคำขวัญวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2556 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กับเรียนท่านประธานเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพ การจัดงานวันครูเริ่มมีครั้งแรก เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2500 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 ต่อมากำหนดให้มีคำขวัญวันครู ซึ่งในช่วงแรกนั้นเป็นคำขวัญของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานกรรมการอำนวยการคุรุสภา ต่อมาได้จัดให้มีการประกวดคำขวัญจากบุคคลทั่วไป เพื่อเป็นการให้มีส่วนร่วมในการเชิดชูเกียรติคุณครู และระลึกถึงพระคุณของครู วันครูในปีพุทธศักราช 2556 นี้คำขวัญได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นของนายสะอาดศรีหภาคจากจังหวัดศรีสะเกษโดยมีคำขวัญดังนี้ 80 พรรษา พระราชินี ราชภักดี ครูศรีแผ่นดิน